ในส่วนกลยุทธ์หุ้นนะคะ ประจำวันที่ 29 กันยายน 2557 นะคะ ตลาดหุ้นไทยของเราเมื่อวันศุกร์ถือว่าก็ปรับตัวขึ้นมาได้ในช่วงท้ายตลาดค่อนข้างดีขึ้นมายืนปิดเหนือระดับ 1,600 จุดได้พอดีนะคะ มองในเชิงของ volume เองอาจจะไม่ได้ดูมากมายนักนะคะ ก็มองหน้าระวังแรงขายทำกำไรแถวระดับจิตวิทยาเหนือ 1,600 จุดนะคะ วันนี้ก็คงเป็นวันที่ต้องลุ้นนะคะ ว่าเราจะสามารถยืนเหนือ 1,600 จุดได้หรือไม่นะคะ ในขณะที่ตลาดก็ดูเหมือนจะยังไม่ได้มีปัจจัยอะไรหนุนใหม่ที่ดูโดดเด่นมากนักนะคะ แต่ว่าในรอบสัปดาห์เนี่ยมีประเด็นทั้งภายในภายนอกประเทศที่ควรจับตานะคะ ก็อาจจะเป็นตัวที่มากำหนดจุดว่าจะสามารถยืนเหนือ 1,600 ได้หรือไม่นะคะ หลักๆเลยเนี่ยที่มองถ้ามองจากปัจจัยภายนอกเองก็จะเป็นข้อมูลเศรษฐกิจของประเทศหลักนะคะ อย่างเช่นทางด้านจีนนะคะ ที่ในวันที่ 30 กันยาหรือว่าในวันพรุ่งนี้ก็จะมีตัว HSBC PMI นะคะ ก็เป็นความกังวลใจหนึ่งของตลาดนะคะว่า ตัวการฟื้นตัวทางด้านเศรษฐกิจของจีนที่ดูชะลอลงเนี่ยน่าจะส่งผลกระทบต่อการฟื้นตัวของเศรษฐกิจโลกนะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็คงเป็น factor ที่นักลงทุนให้ความสนใจอยู่นะคะ ส่วน วันที่ 2 ตุลาคมเนี่ยจะมีการประชุม ECB นะคะ ตรงนี้คงเป็นเรื่องของความคาดหวังว่าจะเห็นรายละเอียดของตัวมาตรการ QE เพิ่มเติมออกมานะคะ ซึ่งหลังจากการประชุมในครั้งก่อนเนี่ยค่อนข้างกล่าวไว้ชัดเจนว่าน่าจะมีมาตรการ QE แต่ว่ารายละเอียดจะมีขึ้นในการประชุมเดือนตุลาคมนะคะ ซึ่งในวันที่ 2 ตุลาที่จะมีการประชุมของ ECB เนี่ยทุกคนก็คงคาดหวังว่าจะเห็นรายละเอียดในการ ตัวมาตรการ QE ที่จะ inject เงินเข้ามาในระบบนะคะ ในส่วนของ สหรัฐอเมริกาเองในคืนวันศุกร์นะคะ 3 ตุลาก็น่าจะเป็นเรื่องของข้อมูลภาคแรงงานนะคะ ทั้งตัว Non Farm Payroll แล้วก็ตัว Unemployment Rate นะคะ ก็เป็นข้อมูลเศรษฐกิจหลักที่ต้องติดตามของต่างประเทศนะคะ ส่วนปัจจัยภายในของเราเองเนี่ยก็ต้องบอกว่ามีความคืบหน้ากันเป็นลำดับทั้งทางด้านการเมืองแล้วก็ทางด้านเศรษฐกิจนะคะ ทางด้านเศรษฐกิจในรอบสัปดาห์นี้น่าจะดูมีความโดดเด่นมากกว่าในแง่ของความคาดหวังจะเห็นตัวมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจนะคะ ซึ่ง ก็ ทางครม.ก็น่าจะได้รับการพิจารณาแล้วก็มีการเปิดเผยเรื่องของมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจในระยะสั้นในช่วง 3 เดือนข้างหน้าออกมานะคะ ตามที่ทางหม่อมอุ๋ยได้ ให้ข่าวเอาไว้นะคะ ตั้งแต่เมื่อช่วงสัปดาห์ก่อนนะคะ เพราะฉะนั้นก็คงเป็นความคาดหวังหลักของตลาดที่จะเห็นตัวรายละเอียดของมาตรการในการกระตุ้นเศรษฐกิจที่มีความชัดเจนมากขึ้นนะคะ แล้วก็ถ้าทางด้านการเมืองเนี่ยก็คงจะเป็นเรื่องของการเสนอรายชื่อสปช.อย่างเป็นทางการนะคะ ในการแต่งตั้งตัวจัดตั้งตัวสปช.นะคะ ตรงนั้นก็คงเป็นความคืบหน้าทางด้านการเมืองที่ตลาดคาดหวังว่าจะเห็นนะคะ ส่วนที่ในภาพรวมของตลาดเองเนี่ยมองว่าแต่ระดับ 1,600 ที่เป็นระดับจิตวิทยาเนี่ยยังมีความเสี่ยงอีกอันหนึ่งเรื่องของการขายแรงขายจากกองทุน Trigger Fund นะคะ ที่คาดว่า น่าจะมีหลายกองที่น่าจะ ครบเงื่อนไขนะคะ แล้วก็ทำให้ต้องมีการขายปิดกองออกไปนะคะ ก็จะมี รวบรวมแล้วเนี่ยก็น่าจะมีอยู่ side fund อยู่ประมาณสัก 1,000 ล้านบาทนะคะ อย่างไรก็ตามเนี่ยผลกระทบตรงนี้คงออฟเซตได้บางส่วนนะคะจากกับส่วนของ Trigger Fund ที่ออกกองใหม่ด้วยนะคะ ที่จะเข้ามาระดมทุนในรอบสัปดาห์นี้นะคะ เพราะฉะนั้นก็อาจจะมีการออฟเซตกันออกไปอย่างน้อยบางส่วนนะคะ เพราะฉะนั้นโดยรวมแล้วเราก็ยังมองว่าระดับ 1,600 จุดเนี่ยก็ยังมีความเสี่ยงอยู่ใน ภาวะของตลาดที่ดูค่อนข้างเข้าใกล้เขต overbought นะคะ ก็อาจจะไม่สามารถพุ่งขึ้นได้อย่างรวดเร็วมากนักนะคะ ก็ คงต้องตามเรื่องของปัจจัยความคืบหน้าของหลาย ๆ ปัจจัย แล้วก็ในส่วนของบรรยากาศในการลงทุนจากภายนอกก็น่าจะมีส่วนด้วยนะคะเพราะฉะนั้นมองกรอบวันนี้ยังคงอยู่ที่แนวต้านประมาณแค่ 1,605 ถึง 1,610 จุดนะคะ ตรงจุดนี้ก็น่าจะเป็นจุดที่นักลงทุนฉวยเป็นโอกาส ในการ take profit ในระยะสั้นออกมาอย่างน้อยบางส่วนนะคะ แล้วก็ในส่วนของแนวรับเนี่ยอยู่ที่ 1,585 จุดนะคะ หุ้นในพอร์ตระยะสั้นยังคงตัว BGH TVO แล้วก็ตัว CPALL ไว้นะคะ ในส่วนของหุ้นเด่นมีประเด็นเนี่ยยังไม่ได้มีตัวเพิ่มเติมนะคะ เมื่อวันศุกร์เนี่ยมีตัดขาดทุนตัว KCE ออกไป 1 ตัวนะคะ ส่วนตัว TMT ที่เราแนะนำมานานเกือบครบเดือนหนึ่งแล้วเนี่ยเรามีจุดปรับจุดทำกำไรลงเล็กน้อยนะคะ จาก 11.40 บาทเป็น 11.20 บาทนะคะ หลังจากที่ขึ้นมา test ก็หลายรอบนะคะ ยังไม่สามารถแตะจุดทำกำไรที่เราให้ไว้ที่ 11.40 บาทได้นะคะ ขอปรับลงมาเล็กน้อยเป็น 11.20 บาทนะคะ ส่วนตัวอื่นถือต่อทั้งหมดนะคะ ปิดการประชุมในส่วนของกลยุทธ์หุ้นค่ะ